วางสารไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับผมอยากทราบว่า ในเรื่องของโรคและแมลง หรือว่าปัญหาที่เราจะเจออย่างเงี้ยครับในช่วงแรกนี้เราต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างครับ
ครับ เป้าหมายของเราคือทำใบให้สมบูรณ์แบบทุกใบนะครับโดยไม่มีการเข้าทำลายไม่ว่าจะเป็นเพี้ยกระจันฝอยเพี้ยไก่แจ้เพี้ยไฟอะไรกลุ่มนี้นะครับโรคนะครับโรคที่เกิดตามกิ่งก้านโรคที่เกิดตามลำต้นโรคที่เกิดกับราก หนีไม่พ้นครับเราจะก้าวเข้าสู่การทำสารชนฝนอย่างเต็มรูปแบบให้เฝ้าระวังการเฝ้าระวังก็คือเข้าไปดูที่ต้นทุกต้นเช็คดูมิฉะนั้นแล้วหลังจากที่เราทำสารไปแล้วโรคยังมีอยู่ในต้นเราจะไม่ได้ดอกหรือได้ดอกไปก็ไม่สามารถได้ลูกขายนะครับ
ช่วงนี้มีโรคเข้าทำลายอาการของโรค
ครับ ครับ
ลักษณะที่เราสังเกตเห็น
ครับ
นะเราจะสังเกตได้จากอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ FC เกษตรเปิดใจทุกท่านครับวันนี้กลับเข้ามาอยู่ในสวนของน้องจ้องตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านเนินสมบูรณ์ในเขตคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็เป็นแปลงที่เริ่มทำสารมาสักระยะหนึ่งประมาณสัก 4-5 วันละนะครับซึ่งแน่นอนในช่วงนี้หลายท่านก็มีข้อสงสัยอะไรต่างๆนานาในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ การวางตัวสำคัญความลับของแต่ละสวนเขาก็มีนะครับมีคำถามเยอะแยะมากมายมีคำถามอะไรบ้างครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เนี่ยช่วงนี้อยู่ในช่วงของการสะสมอาหารนะครับได้เริ่มการวางสารไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับผมอยากทราบว่า ในเรื่องของโรคและแมลง หรือว่าปัญหาที่เราจะเจออย่างเงี้ยครับในช่วงแรกนี้เราต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างครับ
ครับ โอ้นี่เรื่องสำคัญนะครับเรื่องสำคัญมากหลายท่านเนี่ยอาจจะลืมจุดนี้ไปบางสวนที่ทำสารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันยังมีบางยอดนะครับบางตำแหน่งบางช่วงบางต้นก็ได้ ยังมียอดอ่อนอยู่อันนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังในเรื่องของเพี้ยจักจั่นฝอยเป้าหมายของเราคือทำใบให้สมบูรณ์แบบทุกใบนะครับโดยไม่มีการเข้าทำลายไม่ว่าจะเป็นเพี้ยกระจั่นฝอยเพี้ยไก่แจ้เพี้ยไฟอะไรกลุ่มนี้นะครับโอเคอันนี้ว่ากันไปอันที่สองก็คือในเรื่องของไรแดง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนนะครับกำลังตกชุกแต่ยังมีปัญหาเรื่องของไรแดงอยู่ เรื่องเพี้ยจบแล้วนะครับก็จะมาในเรื่องของไรแดงอย่าลืมนะครับเช็คไรแดงในสวนไม่อย่างนั้นแล้วจะได้ใบที่สมบูรณ์แบบด่างๆหม่นๆหมองๆนะครับสุดท้ายอายุใบก็จะหมดไวยังไม่พอนะครับ คลิปนี้จะไม่คุยในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะ <laughs> ว่ากันในเรื่องของสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ อันที่3ในเรื่องของโรคนะครับโรคที่เกิดตามกิ่งก้านโรคที่เกิดตามลำต้นโรคที่เกิดกับราก หนีไม่พ้นครับเราจะก้าวเข้าสู่การทำสารชนฝนอย่างเต็มรูปแบบนั่นก็คือปลายสิงหาตั้งแต่กลางสิงหาเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงปลายกันยาจะเจอฝนอย่างมหาศาลอย่างกว้างๆเลยนะครับสิ่งที่ต้องเจอแน่นอนถ้าต้นทึบแน่นแสงส่องไม่ถึงไม่โปร่งโอกาสที่จะเจอคือ1 ฟิวซาเรียมลงตามกิ่งนะครับบางท่านก็เรียกว่าท็อปนะฮะและยังไม่พอเฟส2ที่จะต้องเจอก็คือราสีชมพูตามท้องกิ่งนะครับ อันที่2ในเรื่องของเชื้อไฟท็อปหรือต้นแตกยางไหล แน่นอนมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในเดือนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เดือนหนึ่ง2 เดือน แต่มันเกิดมานานแล้วแต่ยังไม่ปะทุให้เห็น ยังไม่แสดงให้เห็นนะครับโดยเฉพาะต้นใหญ่ๆนะดูค่อนข้างยาก ให้เฝ้าระวัง การเฝ้าระวังก็คือเข้าไปดูที่ต้นทุกต้นเช็คดู ถ้าเป็นโรคให้จัดการในเรื่องของโรคให้จบทำแผลราดยาให้เสร็จเรียบร้อยหรือจะฝังเข็มนะครับ เอาให้เสร็จจบ ตัวที่ 3 ก็คือเน่าคอดินหรือรากเน่านะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเราสังเกตเห็นไวโดยสภาพใบมันจะไม่เหมือนปกติจะไม่มีออร่า ถ้าซีกหนึ่งไม่มีออร่าอะไปเช็คดูอาจจะเป็นเน่าคอดินในซีกนี้รากตรงนี้อาจจะเสียได้นะครับ ก็แนะนำให้ไปขุดทำโรคอะไรให้เสียเรียบร้อยนะครับมิฉะนั้นแล้วหลังจากที่เราทำสารไปแล้วโรคยังมีอยู่ในต้น เราจะไม่ได้ดอกหรือได้ดอกไปก็ไม่สามารถได้ลูกขายนะครับ อันนี้หลักใหญ่ใจความนะฮะมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ เรื่องเพลี้ยเรื่องไรแดง เรื่องโรคนะครับอ่ะทีนี้มาว่ากันครับ
อาจารย์ครับ อีกสักนิดนึงครับ
ครับ
ผมอยากให้อาจารย์ สอนวิธีการสังเกต
ครับ
ว่า ช่วงนี้มีโรคเข้าทำลายอาการของโรค
ครับ ครับ
ลักษณะที่เราสังเกตเห็น
ครับ
นะเราจะสังเกตได้จากอะไรบ้างครับ
เอาอย่างนี้เลยนะครับ <coughs> มาว่ากันในเรื่องของโรคก่อนแล้วค่อยไปเป็นเพลี้ยแมลงนะครับ ว่ากันในเรื่องของโรคถ้าลักษณะต้นที่มันทึบ ให้สังเกตที่ดูสังเกตดูที่หน้าใบนะครับ ถ้าใบมันมีลักษณะไม่มีออร่านะครับ หรือว่าจะตกลงอย่างนี้นะครับเหี่ยวๆหย่อนลงอย่างนี้ อันนี้มันเข้มเนาะนะครับคิดตามผมแล้วกันว่ามันเป็นลักษณะใบเหลืองมนๆนะครับ ไม่สดไม่มีออร่า ให้มาดูตามกิ่งก้านนะครับ ให้มาดูตามกิ่งก้านว่ามีจุดที่เป็นสปอร์ของเชื้อราหรือไม่นะครับ แล้วตรงนี้อาจจะไม่เจอ ตรงนี้อาจจะไม่เจออ่ะไปดูที่ตามกิ่งตามโคนต้น ถ้ามีผมแนะนำให้ถ้าเป็นกิ่งเล็กนะ ตัดออก นะตัดออก ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ขูดแล้วทาหรือสเปรย์ตัวโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์นะครับ อันนี้สำคัญมาก แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นโดยทั่วไปโดยการป้องกัน ผมแนะนำให้พ่นยาตัวโพพาโมคาบไฮโดรคลอไรด์บวกเมทาเล็กซิลยา 2 ตัวบวก อัตรา 3 กิโลต่อน้ำพันลิตรพ่นให้ทั่วเลยครับใต้ท้องกิ่งพ่นให้ทั่วเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราไปสังเกตเจอสปอร์เป็นจุดๆนะครับ เป็นจุดๆขึ้นมาเป็นสีชมพูนะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นราเฟส2มันมีแผลข้างในอยู่แล้วนะครับราสีชมพูจะเข้านะครับ ตัวนี้ตัวที่จะเอาได้อยู่เลย นั่นก็คือตัวฟอสอิทิลอลูมิเนียมนะครับใช้ 3 กิโลต่อน้ำพันลิตรพ่นหลังจากที่พ่นตัวชุดแรกไปแล้วนะครับแล้วก็พ่นชุดที่2นะครับเอาให้ทั่วเลย 2 ครั้งนะครับสมมติว่าพ่นยาชุดแรกไป 2 ครั้งแล้วกลับมาพ่นฟอสอิทิลนะครับอีก 2 ครั้งห่างกัน5ถึง1 อาทิตย์นะครับ5ถึง7 วันนั่นเอง แค่นี้เชื้อราที่อยู่ในต้นก็จะหายไปนะฮะอ่ะทีนี้มาว่ากันในเรื่องของเพลี้ยที่เรา ทำสารไปแล้วมันยังมีใบบางใบที่ยังเป็นใบอ่อนที่ยังกำลังเพลี้ยฉลาดอยู่นะครับใบแบบนี้นะก็จะมีเพลี้ยจักจั่นฝอยเข้ามาเป็นตัวนะครับบางที่ก็จะมีเพลี้ยไฟนะครับทำให้ใบไม่สามารถกางออก 100% ได้นะครับร่องใบจะเป็นสีน้ำตาลแต่อันเนี้ยมันเขาพ่นยาดีก็เลยไม่เห็น <laughs> ร่องใบจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเรายอมรับความเสียหายได้ในสวนประมาณ 5-10% ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ถ้าเกิดสวนไหนที่ซีเรียสในเรื่องของเพลี้ยไฟหรือว่าเพลี้ยต่างๆนะครับผมแนะนำให้พ่นตัวโอเมโทเอตบวกอะเซทามิพิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพลี้ยไฟเดี่ยวๆจะใช้อีมาเมกตินก็ได้นะครับยาหลายตัวนะใช้อีมาเมกตินก็ได้หรือจะใช้ตัวคอฟีนาเฟอร์ก็พ่นตายเหมือนกันนี่คือเพลี้ยไฟนะครับว่ากันในเรื่องของเพลี้ยจบละว่ากันในเรื่องของโรคจบละ ทีนี้มาว่ากันในเรื่องของหลังทำสารเมื่อกี้คุยในเรื่องของการทำสารไปนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ยังอีกตัวหนึ่งครับเมื่อเราทำสารไปเนี่ยครับใบเราจะเข้าสีเริ่มแก่
ครับ ครับ
ที่อาจารย์บอกว่าตัวไรแดง
ครับ
ฮะมันเข้าทำลายเนี่ยเราช่วงนี้เราสามารถที่จะกำจัดหรือฆ่ามันได้ยังไงได้บ้างครับ
โอเคเกือบลืมไปแล้วนะครับตัวฉกาจนะครับเป็นภัยเงียบ ไรแดงน่ะจะอยู่กับใบที่มีแว็กนะครับพูดง่ายๆก็คืออยู่ในใบแก่นะครับจะมากินหน้าใบจะมาคุ้ยมาเขี่ย นะครับมาคุ้ยมาเขี่ยหน้าใบจะมาเขี่ยกินแว็ก แล้วนะครับมันทำให้หน้าใบเนี่ยไม่มีแว็กหุ้มสุดท้ายก็คือสูญเสียน้ำหน้าใบอายุใบจะหมดไว เราเวลาเรามาเช็คเนี่ยให้เดินเข้าไปถ้าเกิดว่าเรา มองไม่ออกนะพอเห็นขุยขาวๆเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะครับพยายาม เอาหน้าใบเนี่ยนะครับ ไปแนบชิดกับหน้าโทรศัพท์อย่างนี้นะครับ เอานิ้วแนบไว้สองข้างแล้วก็ดีดดูนะครับ ดีดดู แล้วมาดูซิว่านะครับจะมีตัวไต่อยู่ในหน้าจอเราไหมนะครับถ้ามีแล้วมันไม่ไต่ มันยังไม่ทันได้ไต่ ให้เอามือลูบหน้าจอลูบอย่างนี้นะครับลูบอย่างนี้นะฮะลูบอย่างนี้ ถ้าเป็นลายเส้นนะครับน้ำเป็นขีดเป็นขีดเป็นขีดแสดงว่ามีอยู่นะครับจัดการกำจัดได้เลยนะครับตัวยาที่ใช้ที่ผมใช้เป็นปกตินะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นโพพาไกบวกเฮกซี่ไดอะซอกอย่างละ1ลิตรต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ พ่นให้ทั่วผสมยาจับใบด้วยนะพ่นให้ทั่ว จำไว้อย่างเดียวยาไรแดงไม่สามารถผสมยาเพลี้ยหรือว่ายาแมลงตัวอื่นได้และนะฮะไม่แนะนำให้ผสมชุดสะสมอาหารหรือชุดทำใบนะครับพ่นเดียวๆ พ่นให้ทั่วทุกใบนะครับแต่หลายท่านที่เท่าที่ผมไปดูนะฮะหลายท่านใช้โดรนนะครับเอาไม่อยู่นะครับ โดรนเขาพ่นจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับใบที่ทับซ้อนกันอยู่แบบนี้นะครับ นะใบด้านล่างจะไม่โดนทันทีนะครับทับซ้อนกันอยู่แบบนี้ใบด้านล่างจะไม่โดนนะครับใบนี้จะไม่โดน อีกอย่างหนึ่งก็คือในพื้นที่ที่มีปริมาณมากนะครับไปใช้ Airbus บางที Airbus ก็เข้าไม่ถึงนะครับตัวนี้เน้นย้ำในเรื่องของการพ่นก็คือพ่นมือถ้าสะอาดแล้วใช้โดรนคุมได้ใช้ Airbus คุมได้นะครับโอเคในเรื่องของไรแดงนะครับ
ครับอาจารย์ครับก่อนหน้านี้นะครับผมใช้ผลิตภัณฑ์ในเครือของพระอาทิตย์โดยเฉพาะในชุด3เทพ
ครับ ครับ ครับ
นะได้ฟื้นต้นทำใบมาเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
คราวนี้ในส่วนของการสะสมอาหารครับผลิตภัณฑ์ของเครือพระอาทิตย์เรามีตัวไหนบ้างครับและมีประโยชน์อย่างไรครับอาจารย์
มาว่ากันในเรื่องผลิตภัณฑ์การสะสมอาหารนะครับเอาจริงเนี่ยผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเนี้ยสามารถใช้ได้หลายบริษัทมากนะครับได้หลายบริษัทมากทีนี้มาว่ากันในเรื่องของในเครือพระอาทิตย์นะครับตัวที่โดดเด่นที่สุดก็คือตัว0 10 15นะครับนั่นก็คือชื่อการค้านั่นก็คือ Black Shark นะฮะข้างในเขาก็จะขึ้นทะเบียนไว้ที่0 10 15เป็นปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายตัวหน้าไม่มีตัวหน้าไม่มีข้อโดดเด่นของตัว0 10 15นั่นก็คือไม่ทำให้ใบกรอบกระด้าง เวลากระทบอากาศสวิงตัวลงมานะครับอาจจะเย็นจัดนะฮะอาจจะสวิงตัวขึ้นไปอาจจะร้อนจัดใบที่แก่นะครับแก่ตามชั้นกระดกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๋ยตัว0 10 15ไม่ทำให้ใบกรอบกระด้างขึ้นมามันจะมีความมันวาวและมีออร่านะครับแล้ว ศักยภาพในการปรุงอาหารก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนอกจากตัว Black Shark ก็จะมีตัวอีกตัวนึงคือตัว Enjoy แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับจะใช้อยู่2ครั้งในช่วงหลังจากที่เราทำสารไปที่เรียบร้อย หลังจากนั้นนะอีกตัวหนึ่ง จริงๆมันมี3ตัวนะ Black Shark มี Enjoy และอีกตัวนึงก็คือตัวแคลเซียมโบรอนนั่นก็คือตัว Take Care ทั้ง3ตัวเนี้ยนะครับจะทำงานร่วมกัน1ปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายโดยเฉพาะปุ๋ยตัวท้ายเป็นตัวที่ใช้ในเรื่องของการขนส่งธาตุอาหารพูดง่ายๆคือเป็นตัวขับเคลื่อนธาตุอาหารย้ายอาหารให้ลงท้องกิ่งโดยใช้โพแทสเซียมเป็นตัวหัวหอกหลัก ตามมาด้วยแมกนีเซียม กำมะถันแมกนีเซียมซัลเฟต <laughs> ก็คือตัว Enjoy นะแล้วตามมาด้วย Take Care ก็คือแคลเซียมโบรอนซึ่ง2ตัวนี้มีความสำคัญมากในเรื่องของสะสมอาหารเอาไว้เพื่อได้ใช้ให้ดอกสมบูรณ์นั่นก็คือตัวโบรอนตัวโบรอนก็เป็นตัวสนับสนุนแคลเซียมและอีกอย่างหนึ่งตัวสำคัญที่สุดที่ผมเลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ของในเครือพระอาทิตย์ นั่นก็คือ Take Care Take Care เป็นแคลเซียมที่มีฤทธิ์เป็นกรด ไม่ด่างนะครับมีฤทธิ์เป็นกรดเวลาเราไปผสมกับธาตุอาหารตัวอื่นอย่างเช่น0 10 15นะฮะหรือในกลุ่มปุ๋ยประมาณนี้จะไม่ทำให้เกิดการตกตะกอนหรือเป็นตะกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย เจ๋งที่สุดละนะครับ Take Care บวก Enjoy บวก Black Shark 3 ตัวที่ผมเลือกใช้ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ อ่ะโอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นชุดในเครือของพระอาทิตย์ที่ผมใช้ในเรื่องของการสะสมอาหารนะครับ ฝากไว้ให้ FC นะครับได้ลองเลือกใช้ได้นะครับ ลองเปิดใจมาใช้ผลิตภัณฑ์ในเครือพระอาทิตย์ Black Shark Enjoy และ Take Care ในการสะสมอาหาร รับรองว่า ใบสดมีน้ำมีนวลใบหนาใบใหญ่ และปรุงอาหาร เอาไปเก็บเพื่อที่จะทำดอกต่อไปได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ